ขอน้อมน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวัสดีพระภิกษุสมณเณรทุกๆรูปและเจริญพรญาติโยมทุกๆท่านที่มาร่วมกันปฏิบัติ สวดมนต์ภาวนาฝึกจิตทำสมาธิพร้อมกับการศึกษาในธรรมะ การฝึกจิตให้เป็นสมาธิ โดยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นอารมณ์ จะมีคำภาวนาพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้ หรือเฉพาะ จะกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก มีสติรู้ที่ลมหายใจนี้แหละ เป็นอุบายวิธีทำจิตของเราให้สงบ แต่บางคนนั้นก็อาจจะได้ ใช้การพิจารณาในหัวข้อธรรมะ เช่นเราสวดมนต์ อาจจะมีหัวข้อธรรมะขึ้นมาสะกิดใจของเราเราก็ได้พิจารณา ในหัวข้อธรรมะนั้น เราก็รู้ แจ่มชัดขึ้นในธรรมนี่เราไปใช้ปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิ อันนี้แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละบุคคลที่อบรมหรือมีนิสัย วาสนาได้อบรมจิตมาอย่างไร การที่เราเคยฝึกอบรมจิตมาอย่างนั้นก็จะทำให้จิตของเราสงบได้ง่าย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี้ก็เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งเป็นอุบายวิธีที่ทำฝึกจิตให้เป็นสมาธิ โดยเริ่มต้นนั้น ก็มีความปรารถนาดีปรารถนาให้คนอื่นเขามีความสุข ปรารถนาให้เขาพ้นจากความทุกข์ เมื่อเขามีความสุขแล้ว ก็อยากให้เขาสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าเขามีความทุกข์ก็อยากให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้น หรือเมื่อเขามีความดีความงาม ประสบความสำเร็จก็พลอยยินดีไปด้วย แต่เมื่อเขาเพียงพ้ำไป ก็ไม่ซ้ำเติม เพราะเป็นกรรมของสัตว์ของแต่ละบุคคลที่ทำมานี่แหละเป็นการวางจิตซึ่งเป็นอุเบกขาจิตการวางเฉย คราวนี้จะมาดูกันว่าตัวอย่างของการเจริญพรหมวิหารอย่างง่ายๆ เมื่อเราเลี้ยงลูกของเรามานี้แหละ พ่อแม่ก็มีเมตตา พ่อแม่อาจจะทำงานทั้งสองคนหรือแม่อยู่บ้านก็ดูแลลูกน้อยด้วยความเมตตาอย่างดีลูกจะหิว เออ ลูกอยากจะนอน ลูกมีความขัดข้องอะไรลูกก็พูดไม่ได้ก็ส่งเสียงร้องพ่อแม่ก็จะเข้าใจ ว่าลูกนี้ต้องการอะไร ก็มีเมตตาดูแล ช่วยเหลือ ให้อาหารให้ข้าวให้น้ำ เลี้ยงอย่างดีอย่างทนุถนอม เมื่อลูกนั้นเจ็บป่วยไข้ขึ้นมามีทุกข์ยากลำบากก็ช่วยเหลือ เต็มกำลังเต็มความสามารถทั้งพ่อทั้งแม่ ทีเดียว เพื่อหวังให้ลูกน้อยนี้เติบใหญ่ขึ้นมาศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จทำงานจนสำเร็จเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ก็มีความสุขใจ เมื่อลูกเรียนได้เรียนจบ มีสติปัญญาดีทำการงานได้ดีรับผิดชอบได้ดี ก็มีความปลื้มใจและก็มีความปรารถนาให้เขามีความสุขอย่างนั้นให้เขามีความสำเร็จอย่างนั้น อย่าได้พรากจากความสุขความสำเร็จ ที่ลูกของเรามีเลย อันนี้เป็นมุทิตาของพ่อแม่อย่างง่ายๆที่เราจะเห็นที่มีต่อลูกนะ เมื่อประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการแล้วเนี่ยพ่อแม่ก็ วางใจได้ วางอุเบกขาได้ก็ปล่อยลูกทำหน้าที่การงานนั้นไป ตามกำลังตามความสามารถ ที่ลูกจะพึงมีได้ อันนี้แหละคือลูกที่รับผิดชอบในการงานได้แล้วพ่อแม่ก็เบาใจวางใจ อาจจะมีเวลาสำหรับตัวเอง ที่จะ สวดมนต์ภาวนาให้มากขึ้น ปฏิบัติให้มากขึ้น เพราะภาระทั้งหลายนั้นลูกรับภาระได้แล้ว นี่คือการวางอุเบกขาใน ทางการดำรงชีวิต ของคนเรา คราวนี้มาดูกันว่าการปฏิบัติที่จะวางอุเบกขา วางอุเบกขาได้ก็จะปล่อยวางได้ด้วย สติปัญญาเนี่ย อุเบกขาในสมาธิอย่างหนึ่งก็เป็นอุบายวิธีให้จิตสงบเป็นสมาธิ อันนั้นเป็นการวางอุเบกขาจิต คราวนี้มาดูการปฏิบัติ ซึ่งมีเรื่องหนึ่งตัวอย่างหนึ่งจะ เล่าให้ฟัง มีลูกศิษย์ของหลวงพ่อชาท่านหนึ่งเนี่ยกำลังสนใจที่จะฝึก ความไม่ยึดมั่นถือมั่นในแนวทางของท่านเหมยหลังสังฆปรินายกองค์ที่หกของจีน ท่านฝึกที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นวางอุเบกขาไม่ยินดีไม่ยินร้าย ท่านพักอยู่อาศัยอยู่ในกุฏิหลังคาที่มุงแฝกหลังหนึ่งภายในวัดหนองป่าพง คราวนี้ในฤดูฝนนั้นน่ะฝนตกชุกนะ มีวันหนึ่งพายุก็พัดเอาหลังคาหัวไปครึ่งหนึ่ง ท่านก็ไม่ขวนขวายที่จะมุงมันใหม่เลยนะ ปล่อยให้ฝนมันรั่วอยู่อย่างนั้นน่ะ หลายวันผ่านไปแล้วหลวงพ่อชาท่านได้เดินผ่านไปที่กุฏินั้น ท่านก็ เห็นหลังคามันโหว่อยู่อะจึงถามไอ้นี่กุฏิของใครเนี่ย พระรูปนั้นก็บอกเป็นกุฏิของผมขอรับ หลวงพ่อชาก็เลยพูดสอนธรรมะไปว่าท่านฝึกอะไรอยู่ ทำไมหลังคารั่วท่านถึงไม่จัดการอะไรเลย พระก็บอกว่าผมฝึกความไม่ยึดมั่นถือมั่นฝึกวางอุเบกขา หลวงพ่อชาบอกอันนั้นมันไม่ใช่เป็นการวางอุเบกขานะ ไม่ใช่การไม่ยึดมั่นถือมั่น อันนี้มันเป็นการไม่ยึดมั่นถือมั่นแบบไม่ได้ใช้หัวสมองเลย การกระทำแบบนี้มันเกือบจะเหมือนกับความวางเฉยของควาย ถ้าท่านมีความเป็นอยู่ที่ดี มีความอยู่ที่ถูกต้อง อยู่ในศีลธรรมเนี่ย แล้วท่านก็ฝึกให้มีความอดทน แล้วก็ไม่เห็นแก่ตัว ถึงจะเข้าใจถึงความไม่ยึดมั่นถือมั่นของท่านเหวยหลังได้ อันนี้ท่านไม่ขวนขวาย ไม่มีความพยายามจะแก้ไข หลังคาที่รั่วก็ต้องมามุงใหม่ให้มันดี อันนี้ท่านไม่ทำเนี่ย เป็นความปล่อยวาง แบบไม่มีสติไม่มีปัญญาเลย ท่านก็เลยสอนลูกศิษย์นะของท่าน ลูกศิษย์ตรงนี้เนี่ย อาตมาเคยเจอเหมือนกัน ท่านวางดูเฉยนิ่ง สำรวมดีมากเลยนะ เออ สำรวมวางเฉย อืม ท่านฝึกอย่างเนี้ยดี แต่ว่าท่านก็หลงไป ได้ครูบาอาจารย์สอนแล้ว ท่านก็มีสติปัญญาขึ้น ถึงเรื่องวางความวางอุเบกขา เมื่อวางได้แล้วในสุดก็ปล่อยวางได้ อันนี้ท่านยังวางไม่ถูก เพราะอุเบกขาจิตคือสภาพจิตที่เป็นกลางๆไม่ยินดีไม่ยินร้าย เฉยๆแต่ต้องมีความสงบความอบอุ่น ไม่ติดข้องใจใดๆ อันหนึ่งเป็นขั้นของสมาธิ และเมื่อวางได้วางถึงอารมณ์ที่ได้รับ เช่นคนรักพลัดพรากจากไป คนที่ไม่มีอุเบกขาจิต ไม่มีสติปัญญาก็จะเศร้าโศกเสียใจ วุ่นวายมากมายทีเดียว แต่ผู้ที่มีปัญญานั้นน่ะ ก็จะวางได้ ก็ต้องเป็นผู้ที่ฝึกฝนอบรมจิตมาได้เป็นอย่างดี มีตัวอย่างในสมัยพุทธกาลน่ะ นางมัลลิกาเนี่ยซึ่งเป็นภรรยาของพันธุระเสนาบดี ซึ่งเป็นเสนาบดีใหญ่ของพระเจ้าพระเสนทิโกศล คราวนี้อำมาตย์หลายคนก็มีความอิจฉาริษยา จึงวางกลอุบายไปทูลพระเจ้าพระเสนทิโกศลว่าท่านพันธุระเสนาบดีนี้น่ะมีคนศรัทธาเลื่อมใสมากทีเดียวก็อาจจะเป็นการก่อกบฏก็ได้ พระเจ้าพระเสนทิโกศลนั้นก็คล้อยตามไป จึงวางกลอุบายให้พันธุระเสนาบดีพร้อมทั้งลูกชายทั้งสามสิบสองคนไปปราบโจร แล้วก็วางแผนส่งทหารไปแล้วก็ฆ่าทั้งพันธุระเสนาบดีทั้งลูกชายตายทั้งหมดเลย แต่ในวันเดียวกันนั้นน่ะนางมริกาก็ได้นิมนต์พระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะพร้อมบริวารห้าร้อยคนมาฉันในบ้าน พอดีถาดที่ใส่เนยตกแตก พระเถระพระสารีบุตรท่านก็เลยเตือนว่ามันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดานะของวัตถุทั้งหลายมันก็ต้องมีความแตกอย่างนี้ นางมริกาก็เลยเอาข้อความในจดหมายที่พกอยู่ที่ชายผ้าเนี่ย เอามาให้พระสารีบุตรให้ท่านทราบว่าเมื่อเช้านี้ มีผู้ที่มาส่งจดหมาย บอกว่าสามีของดิฉันพร้อมทั้งลูกสามสิบสองคนเนี่ย ได้ถูกทหารของพระเจ้า พระเสนโกศลฆ่าตายทั้งหมดเลย ดิฉันก็ยังไม่เสียใจเลยนับอะไรกับถาดใส่เนยใสอันนี้นี่นางมาริกาเทวีวางอุเบกขาได้แม้ว่าสูญเสียสามีกับลูกทั้งสามสิบสองคน มาคิดดูที่ว่า นางนี่ฝึกอบรมจิตมาได้ นี่ขนาดไหน นี่ว่าต้องเป็นสงฆ์ภาษาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแท้ทีเดียว นางถึงมี จิตใจที่มั่นคงวางอุเบกขาได้ ดังการฝึกอุเบกขานี้เมื่อมีความยินร้าย ความ เศร้าโศกเสียใจอะไรเกิดขึ้นมาเราก็พยายามฝึกใจกลับเข้ามาให้เป็นอุเบกขาจิตของเราให้ได้ เมื่อเราได้สูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป ยิ่งเป็นคนที่รักของที่รักเราก็จะต้องพิจารณาให้ได้หรือเราต้องพิจารณาไว้ก่อนนางมาริกาเทวีนี่ พิจารณาไว้ก่อนแล้ว ถึงสามารถวางจิตได้อย่างนี้เป็นผู้มี ปัญญาอย่างเลิศทีเดียวแต่ในบางครั้งเราก็เห็นได้ว่าคนที่เราไม่ชอบล่ะ คนที่เราชังเขาเกิดสูญเสีย ประสบกับสิ่งเลวร้าย ถ้าเราไม่ได้ฝึกจิต เราคงจะไปซ้ำเติมเขาให้เขามีความทุกข์ไปมากขึ้นกว่านี้อีกถึงเราถึงจะพอใจแต่ว่าถ้าเราฝึกจิตมาดีเราก็คิดว่าอันนี้เป็นกรรมนะสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน กรรมเป็นผู้ให้ผลเป็นกรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นผู้ติดตามกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปก็ย่อมได้รับกรรมนั้น เราก็ต้องภาวนาในเรื่องว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนเราไม่ซ้ำเติม เขาไม่คิดซ้ำเติมเขา แต่ที่เขาได้รับก็เป็นกรรมของเขาเอง อันนี้ก็เป็นการฝึกจิตของเราที่ ให้จิตของเรานั้นไม่ยินร้าย นะไม่ยินดี กับความทุกข์ยากลำบากของคนอื่นเขา อันนี้ก็เป็นการวางอุเบกขาจิตเพราะฉะนั้นพวกเราให้ฝึกให้เพียรเพียรพยายามเถอะทำสมาธิแม้ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็เป็นการสร้างเกราะป้องกันจิตของเราเอาไว้มีสติสมาธิไว้พัฒนาสุปัญญา จิตเราจะได้ไม่ไปยินร้ายในอารมณ์ที่เข้ามาจากการสูญเสีย มหาศาล หรือว่าไม่ยินดีกับคนที่เราเกลียดที่เขาได้รับความทุกข์ ก็ฝึกจิตของเราอย่างนี้ เมื่อเราฝึกจิตได้อย่างนี้แล้วไม่ยินดีไม่ยินร้ายอย่างนี้แล้วในอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยหลวงพ่อชาบอกว่าทางนี้ เป็นทางที่ถูกต้องเป็นทางที่ไวเป็นทางที่จะได้ เห็นซึ่งธรรมะเมื่อเรารับรู้อารมณ์ที่ คนเขาว่าเรานินทาเราก็ดีเราก็จะได้มีสติปัญญา ไม่ยินร้ายคนเขาสรรเสริญเรา เราก็ไม่ยินดี คำว่าไม่ยินดีไม่ยินร้ายอาจจะยินดีแล้วยินร้ายแล้วแต่ก็ฝึกจิต ให้มีสติกลับมาวางเฉยนั่นเองให้เห็นว่าความยินดีความยินร้ายความรู้สึกเกิดขึ้นในจิตมันไม่เที่ยงมันไม่แน่ อะไรทั้งสิ้นอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปซึ่งในเบื้องต้นก็คงยังไม่เห็นชัดแต่เมื่อฝึกหัดปฏิบัติไปแล้วจิตมีสติสมาธิดีย่อมเห็นอารมณ์นี้ชัดจนเราสามารถพิจารณาสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นความว่างใจของเราสู่เป็นความว่างได้เราจะเข้าใจ ธรรมะถึงความ ปล่อยวางในอารมณ์ทั้งหลายได้ ขอให้ตั้งใจขอให้เจริญในธรรมเจริญพร